บางครั้งคำพูดและการกระทำที่เจ็บปวดที่สุดไม่ได้มาจากภายนอก ไม่ได้มาจากคนแปลกหน้า แต่มาจากคนที่เรารัก จากครอบครัวที่ควรเป็นที่พึ่งและที่พักใจ ในทุกๆวันมีอีกหลายชีวิตที่ต้องเผชิญกับความรุนแรงทั้งการทำร้ายร่างกาย ทำร้ายจิตใจ ด้วยคำพูดและการกระทำ ซึ่งก่อให้เกิดแผลในใจที่ไม่มีใครมองเห็น พวกเขาอาจจะยิ้ม แต่ภายในเต็มไปด้วยรอยช้ำ พวกเขาอาจจะดูเข้มแข็ง แต่หัวใจอ่อนล้าจนแทบยืนไม่ไหว แต่คุณรู้ไหม วงจรความเจ็บปวดเหล่านี้หยุดได้ แค่เริ่มต้นจากการฟังด้วยใจ และเริ่มต้นจากการให้ด้วยรัก ให้ความอบอุ่น ให้คำพูดดีๆ ให้พื้นที่ที่ปลอดภัยแก่กันและกัน เริ่มต้นได้จากตัวเราเอง เพราะพลังของคนหนึ่งคนสามารถเปลี่ยนได้อีกหลายชีวิต
ความฮักคือฮักที่ปลอดภัย บ่ใจ้การใช้ความรุนแรง เพราะความรุนแรงบ่ใจ้ความฮัก
อย่าให้ความรุนแรงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว หยุดทำร้ายเรา หยุดทำลายอนาคต
มันคงจะดีถ้าทุกวันมีคำว่ารักนะ คิดถึงนะ เหนื่อยไหมวันนี้ แค่ฟังก็มีแรงใช้ชีวิตแล้ว
บ้านมันควรจะเป็นพื้นที่ที่เราอยู่แล้วรู้สึกว่าต้องปลอดภัย ไม่ใช่บ้านที่เรากลับไปอยู่อยู่แล้ว มันเป็นพื้นที่ที่รู้สึกน่ากลัว
ความรุนแรงไม่ช่วยแก้ปัญหาเลย แล้วมันก็ทำลายทุกอย่างที่สร้างมาด้วยกัน
หยุดความรุนแรงเพื่อคนที่เรารัก เพื่อครอบครัวของเรา เพื่อสังคมของเรา และเพื่ออนาคตที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน